ถ้าพูดถึงแคลเซียมนะคะมีความจำเป็นต่อร่างกายค่ะ แล้วก็สำหรับทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะ ในช่วงนี้ค่ะเรามีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมาแนะนำพูดคุยเพิ่มเติมกับคุณเชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆท็อปนิวส์นะต้องบอกว่าวันนี้มาเปิดตัวแคลเซียมชนิดใหม่ของ Amado นะฮะที่นี่ที่แรกเลย
ค่ะอ๋อเปิดตัวนี่คือใหม่ล่าสุดเลย
เปิดตัวเลยนี่คือ First on Air เลยนะครับ แต่จริงๆเนี่ยก็ต้องสารภาพตรงๆว่าเมื่อคืนเนี่ยมีการ
ค่ะ
broadcast นะครับในกลุ่มลูกค้าประจำไปแล้ว
ค่ะ
คือเราเนี่ยจะเอามาจ่ายจำหน่ายในราคา Early Bird คือมีส่วนลดพิเศษสำหรับแฟนพันธุ์แท้นะ
ค่ะ
คือ หนึ่งพัน ชุดนะฮะเมื่อคืนเขาซัดกันไปเนี่ยประมาณ
อืม
หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ชุด เดี๋ยววันนี้นะครับเหลือประมาณ
ค่ะ
สามร้อย ชุดนะครับที่จะมีส่วนลดพิเศษนะฮะซึ่งวันนี้ต้องบอกก่อนว่าอยู่กันนี้เลยฮะคือผมอาจจะยังไม่ชินสคริปต์นะตัวนี้ครับชื่อว่า
ค่ะ
Amado Calcium ดี ทรี เค ทู นะครับแต่ในเรื่องของสรรพคุณเนี่ยคุ้นชินแน่นอนเพราะตัวนี้พัฒนามาจากคอลลาเจนกระป๋องซิลเวอร์วัยสวนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยผมก็เข้าใจว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นยุคที่ทานเจและทานมังสวิรัติและพอมันเป็นคอลลาเจนปุ๊บมันก็เป็นปลา
อา ค่ะ อืม
บางคนก็ทานไม่ได้แต่อยากจะกินในส่วนของแคลเซียมของอามาโดนะฮะซึ่งของเราครับก็เลยพัฒนาตอบโจทย์เลยคือเอาออกมาเป็นแบบเม็ดตอกนะพี่ใหญ่คือถ้าเกิดว่าเป็นแคปซูลเนี่ยบางคนไป
ค่ะ อืม
search ในอินเทอร์เน็ตนะจะรู้ว่ามันทำมาจากไขสัตว์ไขสัตว์สุดท้ายเราก็กินไม่ได้อ่าแต่อันนี้คือเราแบบว่าเอาแคลเซียมเอาวิตามิน
ค่ะ อ๋อ
ดี ที เค ทู ครับเขย่าแล้วก็ตอกเป็นเม็ดแบบนี้เพราะฉะนั้นเจทานได้มังสวิรัติทานได้นะฮะซึ่งตัวนี้ปัญหาที่มาเนี่ยต้องบอกว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่หรือแม้กระทั่งคนไทยส่วนใหญ่ตั้งแต่วัยรุ่นอย่างผมเนี่ยเริ่มขาดแคลเซียมแล้วเพราะว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตเราครับเราหยุดกินนมมาตั้งแต่ผมเชื่อว่านะตั้งแต่มหาลัยบางคนมหาลัยนี่ไปกินแอลกอฮอล์และ
ค่ะ อืม ระบบย่อยไม่ดีก็เลิกก็มี
กินน้ำอัดลมและถูกต้องครับทีนี้เนี่ยพอผู้สูงอายุหรือว่าวัยรุ่นเองเนี่ยนะครับไม่กินนมแล้วมีพฤติกรรมที่ซ้ำเติมร่างกายคือกินกาแฟเยอะยิ่งใครกินวันละสองแก้วขึ้นไปเนี่ยอันนี้เป็นกลุ่มที่เสี่ยงขาดแคลเซียมนะ
ค่ะ ค่ะ
หรือจะเป็นในส่วนของน้ำอัดลมนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นเรื่องของแอลกอฮอล์แล้วก็นอนน้อยด้วยนะครับทีนี้ถ้าเกิดขาดแคลเซียมมากๆลองเช็คอาการก่อนว่าหลายคนเป็นไหมมันจะมีเรื่องของเวียนศีรษะนะครับมือเท้าชาก็มีผิวแห้งก็มีนะครับแล้วก็รวมถึงแบบว่ากว่าจะลุกขึ้นจากเตียงได้เนี่ยมันโอยมันแบบกล้ามเนื้อมันไม่พร้อมใช้งาน
อืม ปวดเมื่อยเออ
หรือออกกำลังกายนิดเดียวหรือแม้กระทั่งว่าลูกหลานพาไปเที่ยวแค่ไปวัดเนี่ยกลับมาก็เหนื่อยแล้วหรือบางทีไม่ไม่ใช่แค่เหนื่อยนะเหนื่อยจนปวดหัวปวดศีรษะนะครับคือบางทีก็นึกว่าเอ้ยเนื้องอกหรือเปล่าแต่ที่ไหนได้จริงๆมันเป็นแค่แคลเซียมกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะหลายคนครับบอกว่าเอ้ยฉันกินอาหารดีกินอาหารหลากหลายครบห้าหมู่คำถามคือจริงหรือไม่เออบางคนนี่บอกว่ากินอาหารครบห้าหมู่เนี่ยผมว่าอาจจะยากนิดหนึ่งเพราะจริงๆแล้วในแง่ของ
ค่ะ ค่ะ
อาร์ ดี ไอ ตาม อย.เนี่ยคือ Recommend Dietary Intake นะครับคือปริมาณแคลเซียมหรือ ดี ที เค ทู ที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันเนี่ยเราต้องกินอาหารที่ perfect มากๆในสองมื้อนะเพราะฉะนั้นถ้ากินไม่ได้ครับนี่อยู่ในขวดนี้แล้วนะฮะแต่ถามว่าเอ้ยถ้าไม่กินตัวนี้ไปกินอะไรได้บ้างอ่ะกินไข่แดงนะกินไข่แดงได้แคลเซียมเหมือนกันแต่คอเลสเตอรอลสูงนะอ่าหรือปลาตัวเล็กๆเนี่ยนะฮะแต่อย่างที่บอกไปว่าบางคนก็ไม่กินปลานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะขยายความนิดหนึ่งว่าตัวนี้มันดีกว่าแคลเซียมที่หลายคนอาจจะซื้อตามแบบว่า
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
modern trade เนี่ยนะฮะร้านค้าสะดวกซื้อเนี่ยยังไงบ้างตัวนี้ครับต้องบอกว่าทั่วไปแคลเซียมแบบเม็ดเขาก็ใส่แค่แคลเซียมนะฮะแต่ของเราเนี่ยใส่ในส่วนของ
ค่ะ อืม
ดี ทรี กับ เค ทู ที่นำเข้าจากสามประเทศด้วยตั้งแต่เดนมาร์กสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับซึ่ง ดี ทรี เนี่ยผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันได้ในส่วนของฟอสฟอรัสด้วยนะครับพอได้ฟอสฟอรัสปุ๊บเนี่ยฟอสฟอรัสเนี่ยมันเป็นธาตุที่เป็นโครงสร้างของกระดูกทีนี้พอกิน
ค่ะ
ดี ทรี กับ เค ทู ร่วมกันครับภาษาอย.เนี่ยเขาจะบอกว่าส่งเสริมการทำงานตามปกติและรักษาระดับแคลเซียมในเลือดนี่คือที่มาว่าทำไมมันถึงไปถึงข้อกระดูกได้คือถ้าไม่กินกับ
อ๋อ ค่ะ
ดี ทรี เค ทู เนี่ยแคลเซียมมันก็แค่ออกทางปัสสาวะแต่ทีนี้พอกินกับสองตัวนี้ครับมันจะไปในแง่ของระบบเลือดเลยแล้วมันก็จะไปทั่วร่างกาย
เสริมการทำงาน
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราก็จะเดินเหินสะดวกนะครับแล้วก็
ค่ะ
เค ทู เนี่ยข้อดีคือมันเป็นวิตามินที่ละลายในไขมันด้วยบางคนบอกเอ้ยฉันไขมันสูงแล้วกินวิตามินไม่ได้ตัวนี้มันละลายในไขมันได้นะครับทีนี้อีกนิดเดียวครับไปดูผู้ใช้จริงครับชื่อว่าป้าต่อยในวัยหกสิบหกปีคือป้าต่อยนี่ผมชอบชอบ
ค่ะ
story เขามากเลยคือเขาเนี่ยจะเกษียณตั้งแต่หกสิบแล้วแต่บริษัทไม่ให้เกษียณเพราะเป็นคนที่เก่งมากนะฮะก็เลยทำงานจนถึงหกสิบหกแต่ร่างกายไม่สู้แล้วครับล่าสุดประกาศเกษียณเรียบร้อยแล้วก็ขอมากินเนี่ยแคลเซียมเป็นกลุ่มทดลองร้อยกลุ่มแรกเพื่อจะใช้ชีวิตหลังเกษียณยังมีความสุขแล้วก็ดูแลลูกหลานนะฮะทุกวันนี้ก็พาลูกไปฮาร์เบอร์แลนด์ไปเพมอนโดเนี่ยไปเตะนะ
อา ค่ะ อ๋อ ทำกิจกรรมได้หลากหลายเลยค่ะ
นี่หกสิบหกปีนะเออผมเลยนึกถึงอาม่าผมเลยนะฮะไปดูอีกคนหนึ่งคนนี้ผมเชื่อว่าแฟนๆท็อปนิวเคยเห็นครับเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้อามาโดตั้งแต่สูตรกระป๋องขาวจนกระป๋อง
โอ้โฮ
silver ชื่อแม่เล็กอยู่สุพรรณ
อา
เขาเคยเล่นฮูลาฮูปขนาดเล็กให้ดูผ่านทีวีทุกช่องมาแล้วนี่เขาอัปเดตครับในวัยเกือบเจ็ดสิบปีครับเล่นฮูลาฮูปขนาดใหญ่และถางหญ้าโชว์
ค่ะ